มีมีสิ่งที่ ควรรู้เยอะเลยเกี่ยวกับ vector คือ แต่ละคนก็ศึกษาสมบัติของ vector มันยังมีสมบัติอีกมากรอให้คนอื่นศึกษาเพิ่มเติมอีกนะครับ มาดู มุมแสดงทิศทางเนี่ยมุมแสดงทิศทางตรงกับภาษาอังกฤษ direction angle และโคไซน์แสดงทิศทาง ตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า direction cosine กำหนด vector u ไม่เป็น vector ศูนย์ ทำมุมกับ vector i j และ k เท่ากับอัลฟาเบต้าและแกมมาตามลำดับ นักศึกษาดูบนระนาบโทษพูดผิดบนปริภูมิ x y z มี vector u เห็นไหมครับ vector u vector i i vector พิกัดหน่วย vector พิกัดหน่วย j และ vector พิกัดหน่วย k vector u ทำมุมกับ vector พิกัดหน่วย i เท่ากับอัลฟา ทำมุมกับ j เท่ากับเบต้าและทำมุมกับ k เท่ากับแกมมา เดี๋ยวหน่อยเราจะเรียกอัลฟาเบต้าและแกมมาว่า นะเรียกว่า เรียกอัลฟาเบต้าและแกมมาว่ามุมแสดงทิศทาง direction angle ตรงนี้ข้างใน D ต้องเป็นตัวเล็กแล้ว ปกติหัวข้อถึงจะเป็น D ตัวใหญ่ และพอเราใส่ cos เข้าไป cos อัลฟา cos เบต้า cos และ cos แกมมาเรียก cos อัลฟา cos เบต้าและ cos แกมมาว่า โคไซน์แสดงทิศทาง direction cosine เหมือนเดิม D เป็นตัวเล็ก <coughs> จากบทนิยาม ของ vector พิกัดหน่วย norm มันเท่ากับหนึ่ง พอเราเอา u dot u dot i เห็นไหมครับ มันจะเป็น norm u norm i แต่ norm i เป็นหนึ่งก็เลยเหลือ norm u cos ของมุม ระหว่าง u กับ i ก็เป็น cos อัลฟาทำนองเดียวกัน u j เท่ากับ norm u cos beta u k เท่ากับ norm u cos gamma และถ้าให้ u เท่ากับ ส่วนประกอบ u เป็น vector ที่มีส่วนประกอบ u หนึ่ง u สอง u สาม u i ก็เป็น u หนึ่งคูณหนึ่งบวก u สองคูณศูนย์บวก u สามคูณศูนย์มันก็เลยเหลือแต่ u หนึ่ง ฉะนั้นเอา norm ไปหาร cos อัลฟาเท่ากับ u หนึ่งส่วน norm u เช่นเดียวกัน cos เบต้าเท่ากับส่วนประกอบที่สองหารด้วย norm ของ vector u และ ทำนองเดียวกัน cos เบต้าเท่ากับส่วนประกอบที่สามนะ u สาม ส่วน norm u เขียนเขียนใหม่ u ส่วน norm u นะครับ u ส่วน norm u เท่ากับ u หนึ่งส่วน norm u i เห็นไหมส่วนประกอบที่หนึ่ง ส่วนประกอบที่หนึ่ง นี่ ดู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  ดูครับ ครูเพิ่มเติมที่กระดาษ ความเดิม u vector u เขียนให้ดูความสัมพันธ์ความเดิม vector u เท่ากับส่วนประกอบที่หนึ่งก็คือ u หนึ่ง i บวก u สอง j บวก u สาม k เห็นไหมเขียนตรงตรงนี้เขียนเป็นสัญลักษณ์เดิมคราวนี้ครูเขียนอย่างนี้ เสร็จแล้ว ดูนะ พอเราเอา u หนึ่งส่วนเราหารด้วย norm u ก็ต้องหารทุกๆที่ส่วน norm u ส่วน norm u และอันนี้ก็ต้องส่วน norm u นั่นไง u u ส่วน norm u เท่ากับ u หนึ่ง i นี่ไง ส่วน u หนึ่งโทษโทษ u หนึ่งส่วน norm ui บวก u สองส่วน norm uj บวก u สามส่วน norm uk จากนั้นเราก็นำตรงนี้ไปประยุกต์หา นะครับหา cos อัลฟา cos เบต้าและ cos แกมมา อย่าลืมว่าเขียนต่ออีก u หนึ่งส่วน norm u ก็เท่ากับเขียนต่ออีกนะครับ เท่ากับ cos อัลฟาคูณกับ i เมื่อกี้เราแสดงแล้วไง cos อัลฟาเท่ากับ u หนึ่งส่วน norm u ยังไม่ได้เขียนต่อให้เห็นว่า แล้วก็ cos เบต้าส่วน j บวก cos แกมมาไม่ใช่ส่วน j โทษคูณกับ j คูณกับ vector k ฉะนั้น เรา หา cos อัลฟา cos เบต้า cos แกมมาก็ได้จาก u หนึ่ง ส่วน norm u ต่อมาก็ u สอง ส่วน norm u และ u สาม ส่วน norm u ตามลำดับนะครับ มาดูตัวอย่าง